มา เปิดมายังกะท้องแมวอะคุณ และปลาเผาอันนี้ไม่ได้มีดีแค่เสิร์ฟร้อนหรือเนื้อฉ่ำนะ แต่ไม้ตายเขาอยู่ในท้องว่ะคุณ ไอเนี่ยแหละโคตรอร่อยแบบเต็ม10ให้11เลยอะคุณ ร้านนี้เป็นทั้งร้านอาหารอีสานแล้วก็อาหารฮาลาล ที่ผมดูทรงการเผาปลาของร้านนี้แล้ว น่าจะหมุนเวียนเร็วไม่ค้างเพราะลูกค้าเขาเยอะ ไอผมก็เลยตั้งใจมาซัดข้าวเที่ยงที่นี่ รออาหารหนึ่งอึดใจ และนี่คือพระเอกของคลิปนี้ครับ ชุดเมี่ยงปลาทับทิมเผา ที่พอใช้ช้อนเปิดท้องน้องแมว อื้อหือ ลายสลิดโคตรสวย แล้วพอใช้ส้อมจิ้มเนื้อปลา อื้อหือ ปลาอย่างร้อน จัดผักจัดเครื่องเคียงเสร็จสรรพ เติมน้ำจิ้มหวานไปหนึ่งช้อน น้ำจิ้มคล้ายซีฟู้ดไปอีกหนึ่งช้อน แล้วผมก็จ้วงคำนี้เข้าปาก โอ้โห เนื้อปลาโคตรอร่อยอะคุณ ทั้งนุ่มทั้งฉ่ำ แต่มันแฝงด้วยรสชาติพิเศษที่โคตรอูมามิ แล้วกลิ่นคืออย่างหอมดีจริง จนผมไปคุ้ยเจอท่าไม้ตายที่ท้องปลา อันนี้อะคุณทั้งหอมทั้งเค็มๆนัวๆ แล้วรสนี้ซึมอยู่ทุกอณูของเนื้อปลา อร่อยมาก แล้วร้านนี้คือร้านเพชรมุสลิมปลาเผาเกลือระเบิดครับ อยู่ในซอยศรีนครินทร์ร่มเกล้ากรุงเทพ โคตรเต็ม10ให้11อะคุณ